สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาครั้งนี้ก็ไปเจอปัญหาของนักศึกษาแห่งหนึ่งนะครับที่อยู่จังหวัด
สกลนคร
สกลนครนะฮะเข้ามาถามนะฮะอยากจะหาที่ฝึกงาน
ค่ะ
ก็เลยมาติดต่อ ถามที่ Yellow นะฮะใน Facebook ของผมเองนะฮะ ก็คือ เขาถามว่าอย่างไรนะฮะตอนนี้เราปิดชื่อไม่ให้เห็นแล้วว่าเขาเป็นใครนะฮะ สวัสดีค่ะอาจารย์มานพดิฉันมีเรื่องจะรบกวนถามค่ะคือว่าดิฉันจะขอฝึกงานที่ Yellow นะคะ อาจารย์เจี๊ยบถามดิฉันว่าจะมาปีไหนคะดิฉันตอบไปว่าขอเป็นต้นปีหน้าคือตอนนี้กำลังยืนอยู่ณปี60นะประมาณช่วงเดือน
มิ
พฤษภามิถุนาเนี่ยแหละ
ค่ะ
เพราะดิฉันทำงานจ่ายค่าเรียนก่อนนะคะ เป็นยังไงนะ เพราะดิฉันต้องทำงานจ่ายค่าเรียนก่อนก็คือตอนนี้ทำงานด้วยเรียนด้วยมั้ง
อือหือ
แต่ว่าอาจารย์เจี๊ยบยังไม่ตอบตกลงหรือยังไงต่อคะ คือน่าจะไปถามคุณแล้วแต่คุณคงอ่านแล้วยังไม่ได้ตอบนะฮะคือเจี๊ยบเขางานยุ่งมากบางทีเปิดมาเอ้ยมีโทรศัพท์เข้าอะไรเงี้ยผม
ก็เลยลืมไปเลย
<laughs> เนื่องจากดิฉันอยู่ต่างจังหวัดเลยอยากถามว่าระยะเวลาในการฝึกงานนานแค่ไหนคะและมีที่พักวันหยุดเบี้ยเลี้ยงให้ไหมคะ ตอนนี้ดิฉันกำลังเรียนปริญญาตรีมสทค่ะน่าจะเรียนปริญญาตรีมสทสาขาการบัญชีนะคิดว่า บางที ต้องลาไปสอบด้วยได้ไหมคะ ดิฉันอยากฝึกงานที่นี่จริงๆค่ะเรื่องงานที่จะให้ทำยังไงก็ได้ค่ะตอนนี้ดิฉันทำงานที่คลินิกอยู่ จังหวัดสกลนครแต่งานไม่เกี่ยวข้องกับบัญชีมากนักดิฉันเลยอยากจะมีความรู้ ฉันอยากจะเลยมีความรู้ ประสบการณ์ในการทำบัญชีเพื่อ เรียนจบไปแล้วจะได้ทำงานเลยค่ะก็ดีนะความคิดนี้ อ้อลืมแนะนำตัวเองนะคะดิฉันชื่อนางสาวจุดจุดจุดชื่อเล่นจุดจุด อายุ23ปีนะฮะ
ค่ะ
ก็แปลว่าจบช้าเกณฑ์นะเพราะปกติแล้ว23นี้ต้องจบปริญญาตรีแล้วนะ
ค่ะ
สุดท้ายฉันขอความกรุณาอาจารย์ทั้งสองรับดิฉันเข้าไปฝึกงานที่ Yellow ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ อันนี้เขามาถามนี่คุณจะ คอมเมนต์ยังไงบ้าง นี่เขาถามนี่เลยประเด็นเลย
นี่ อ่าฮะ
ตีกรอบให้เห็นชัดๆเนื่องจากดิฉันอยู่ต่างจังหวัดนะฮะอยากจะถามระยะเวลาเบี้ยเลี้ยง
ระยะเวลา ที่พัก
อยากถามระยะเวลาฝึกงานนานแค่ไหนอ้าว มันยังไงมันขึ้นอยู่กับผมกำหนดหรือคุณกำหนด คุณอยากจะมาฝึกงานที่มาฝึกงานนี่ฝึกงานตามกฎระเบียบของมหาลัยที่คุณเรียนหรือว่าคุณอยากจะมาฝึกงานเพราะอยากจะมีความรู้
อือหือ
ตอนนี้ผมเดาว่าน่าจะฝึกงานเพราะอยากจะมีความรู้นะถึงมาถามว่าผมจะให้คุณฝึกงานนานแค่ไหน
ค่ะ
ก็ให้ฝึกงานนานแค่ไหนเนี่ยจริงๆแล้วการที่จะมาฝึกงานเนี่ยนะฮะคุณคิดว่ามันควรมีระยะเวลาเท่าไหร่ที่จะบ่มเพาะคนคนหนึ่งให้สามารถมีความรู้เพื่อไปประกอบอาชีพ บัญชีได้เช่นเดินไปสมัครงานแล้วได้แน่นอนแล้วก็ทำงานได้อย่างไม่โดนคนอื่นด่าเพราะมีความรู้ในระดับหนึ่งเหมือนมีของอยู่กับตัว
ทำบัญชีได้เลยก็อย่างน้อยปีหนึ่ง
ทำบัญชีได้เลย อย่างน้อยปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
นะฮะที่ต้องมาฝึกงานถ้าเกิด อยากทำงานให้เป็นนะฮะก็ปีหนึ่งที่ Yellow
ปีหนึ่งที่เยลโล่
แต่ถ้าเกิดอยากจะให้แบบเก่ง สัก2 ปีก็ดีนะแต่ปีหนึ่งก็พอแล้ว
2 ปี
ปีหนึ่ง
<laughs> ถ้าทำงานพอทำงานได้พอทำงานได้คือออกจากที่นี่ไปแล้วเนี่ยไปอยู่ที่อื่นเนี่ยสบายเลยอย่างนี้นะคะก็คือปีหนึ่งแต่ถ้าเกิดจะฝึกงาน2 ปีจะเป็นใครต่อไปก็เป็น ก็ทำงานธุรกิจอื่นๆโดยที่ไม่ต้องคิดมากเลยเวลาเราทำบัญชีหมายถึงว่าเวลาเราหยิบเอกสารขึ้นมาเนี่ยเรามีความชำนาญละ
ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรไม่ว่าคุณจะไปทำงานบัญชีให้กับบริษัทลักษณะไหนธุรกิจแบบไหนเนี่ยคุณทำได้เลย
อ่า ทำได้เลย
ถ้าเกิดคุณอยู่สัก2 ปี
ใช่เพราะว่าเจี๊ยบเองก็อยู่2 ปี
แต่อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับว่าช่วงที่คุณทำงาน1 ปีเนี่ยคุณขยันคุณใฝ่หาความรู้ด้วยหรือเปล่านะเพราะถ้าเกิดคุณทำงานแบบจริงจังเรียนรู้โจทย์มีปัญหาถามอย่างนี้คุณจะไปได้ไวปีหนึ่งคุณก็เก่งแล้วถ้าเกิดคุณตั้งใจจริงนะฮะเพราะบางคนก็อยู่ปีหนึ่งแต่ว่าก็มาทำเช้ากับเย็นไม่ได้ทำอะไรต่ออย่างนั้นอยู่3
ค่ะ อือหือ ค่ะ
ปีก็ยังไม่เก่ง
อืม
อันนี้มันขึ้นอยู่กับลักษณะของคนด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าคนเรามันแตกต่างกันนะบางคนอ่านนิดเดียวรู้พูดนิดเดียวรู้บางคนต้องพูด5
ค่ะ
ครั้งถึงจะเข้าใจอะไรเงี้ยมันแตกต่างกันคนเรามันมี
ค่ะ
คุณสมบัติต่างกัน
อืมใครคนหัวเร็วก็ไม่ต้องพูดเยอะคนหัวช้าต้องพูดมากหน่อยแล้วก็ต้องขยันมากกว่าใคร
คนหัวเร็วบางทีศึกษาความรู้หาได้ตัวเองด้วยไม่ต้องมาสอน
ค่ะ
เราแค่ชี้แนะเขาก็ไปได้ไวแล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวของผู้ฝึกงานด้วยว่า
ครับ
ลักษณะของคุณนั้นเป็นแบบไหนนะคะคราวนี้อันนี้ในเรื่องของระยะเวลาแล้วถ้าเกิด
สรุปในเรื่องระยะเวลาตกลงคุณจะให้เข้ามา นานแค่ไหน
ก็แล้วแต่เขาสิคะแต่ว่าถ้าเกิดมาอยู่ที่เนี่ย
ปีหนึ่ง ถ้าจะมาอยู่สัก3 เดือน
ถ้าจะหาความรู้เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าคุณคิดว่าคุณจะหาความรู้คุณมาอยู่นี่ปีหนึ่ง แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าแค่มาฝึกงานเพื่อให้จบเฉยๆ3 เดือนก็พอไม่ต้องมา Yellow ก็ได้ไปอยู่ที่อื่นก็ได้
แล้วอยู่ที่อื่นดีกว่านะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเหมือนกันกับที่อื่นนั่นแหละเพราะ3 เดือนมันยังไม่ได้ความรู้อะไรเยอะมาก
แต่ต้องบอกนะฮะ Yellow ของผมเนี่ยสร้างมาด้วยความรู้ความสามารถแล้วก็รักษาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นผมจะ ไม่ยอมให้ใครที่เข้ามาที่ Yellow แล้วออกไปแล้วเป็นคนที่กระจอกออกไป เข้ามาแล้วรับเข้ามาแล้วอยู่ในสำนักเราแล้วนี่กลับออกไปเนี่ยคุณจะต้อง มีเขาเรียกว่าอะไรมีโอกาสในชีวิตนะฮะไปได้ดีไม่ใช่ไปแบบกึ่งกลางไม่เอาดังนั้นถ้าเกิดจะมาอยู่กับเราก็ต้องอยู่สักปีหนึ่งเพื่อให้คุณออกไปแล้วมีความภาคภูมิใจของเราด้วยของตัวคุณด้วย
ค่ะ
นะฮะ
มีที่พักให้ไหม
มีที่พักไหม มีที่พักไหม เป็นยังไงมีที่พักจริงๆตอนนี้นะฮะเรามีเด็กฝึกงานอยู่4 ท่านเนี่ย ก็ เราให้เขาอยู่ที่บ้านเราเลยนะที่ออฟฟิศ Yellow เนี่ยไอออฟฟิศ Yellow เนี่ยนะฮะชั้น1มันเป็นออฟฟิศแล้วก็เป็นห้องสอนชั้น2เนี่ยเป็นที่พักของเด็กฝึกงานเรานะฮะ
ค่ะ
เด็กฝึกงานนี่ก็มาจากต่างจังหวัดเหมือนกับคุณละฮะมาจากแถบอีสานเหมือนกันนะฮะก็อยู่ด้วยกัน4
บุรีรัมย์
คนอยู่ในห้องนะฮะ ก็ถ้าเกิดคุณมา คุณก็มาอยู่ที่นี่ได้ นอนด้วยกันได้เพราะห้องน้ำที่เราทำอย่างดีเลยเนี่ยตอนนี้เพิ่งทำเสร็จวันนี้เองนะห้องน้ำชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามห้องน้ำอย่างกับโรงแรมเลยนะฮะก็ห้องพัก ก็อยู่กันได้นะฮะก็แค่คุณก็แค่ไปนอนซุกหัวตอนกลางคืนตื่นเช้ามาทำงานโอเคคุณทนอยู่ปีนึง คุณมีทางเลือกกับชีวิตแน่นอน
ก็ห้องมันก็ไม่ได้เลวร้าย
ไม่เลวร้ายก็คือก็มันคือบ้านของผมอ่ะ
<laughs> ก็เป็น ก็อยู่ทั่วไปเพียงแต่ว่าคุณจะเลือกห้องอยู่เดียวอย่างนั้นไม่ได้คุณก็ต้องนอนรวมกับคนอื่นแต่ว่าถ้าเกิดคุณมาเนี่ยเด็กฝึกงานของเราที่มีอยู่เดิมแล้วเนี่ยเขาจะจบการฝึกงานก็คือเดือนกุมภาปีหน้าซึ่งก็อยู่ในช่วงที่คุณมาพอดีเพราะฉะนั้นคุณก็จะอยู่กับ
มันคงไม่ทุเรศหรอก อืม เออ อืม
อีกกลุ่มหนึ่ง
กลุ่มหนึ่งไหน
ก็คือกลุ่มของเด็กเก่าเราไง
เออ
อยู่ประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งแล้วเขาก็จะไปแล้ว
แล้วเขาก็จะไปประมาณนี้อันนี้คือเรื่องของที่พักหากคุณโอเค
แปลว่าคุณรับเขาแล้วเหรอเนี่ยมีที่พักให้เขาแล้ว
<laughs> เอาเขาถามมาก็ตอบนะคะอาจารย์
ก็มีสรุปแล้วเรามีที่พักให้กับเด็กฝึกงานนะฮะแต่ว่า
เรามีที่พักให้กับเด็กฝึกงาน
ตอนนี้มีให้สำหรับผู้หญิงอย่างเดียวนะ ผู้ชายยังไม่มีเดี๋ยวรอก่อนว่าถ้าเกิดสิ้นปีนี้ผมมีตังค์เนี่ยผมอาจจะมีที่พักให้กับผู้ชายด้วยนะฮะแต่ตอนนี้มีแค่ผู้หญิงก่อนเพราะส่วนใหญ่นักบัญชีของเราเป็นผู้หญิง
ค่ะ
นะฮะ
เราไม่ให้นอนรวมกันนะคะ
<laughs> เออ
<laughs> แล้วก็วันหยุดค่ะวันหยุดมีไหม
มันหยุดมีไหม
วันหยุดมีค่ะวันหยุดมีก็คืออาทิตย์ละวัน
อาทิตย์ละวัน
ที่นี่จะมีอาทิตย์ละวันเพราะว่าเนื่องจากว่าเรามีทั้งในเรื่องของการอบรมทางด้านบัญชีภาษีด้วยการ ทำบัญชีเป็นสำนักงานบัญชีด้วยนะคะคือเราทำทั้งอบรมทางด้านบัญชีแล้วก็สำนักงานบัญชีแล้วก็ติวผู้สอบบัญชีด้วย
สำนักงานบัญชีด้วย เออแล้วก็สอนออนไลน์ด้วยแล้วก็ไปเป็นวิทยากรข้างนอกด้วยมีหลายอย่างคุณ
นะคะ สอนออนไลน์ มีหลายอย่าง
มาอยู่ที่นี่เนี่ยคุณจะมีหลายโลกเลยนะตั้งแต่โลกทำบัญชีโลกตรวจสอบบัญชีโลกจัดสัมมนาโลกออกไปเป็นวิทยากรข้างนอกอาจจะต้องเดินทางไปเป็น
ต่างจังหวัด
ผู้ช่วยเราในการสอน ดูแลคนที่มานั่งฟังเราสอนด้วยอะไรเงี้ยมันมีหลายลักษณะ
ค่ะ แล้วเพราะฉะนั้นวันหยุดก็คือหนึ่งวันคุณเลือกได้เองตามสบายว่าคุณจะหยุดวันไหนแต่ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์
ครับ ยกเว้นเป็นเสาร์อาทิตย์ที่ไม่มีการอบรมก็อาจจะหยุดได้
ใช่ค่ะส่วนใหญ่เราจะอบรมวันเสาร์อาทิตย์กันหากวันเสาร์อาทิตย์นั้นไม่ได้อบรมคุณหยุดได้ แล้วก็
มีเบี้ยเบี้ยงไหมเบี้ยเบี้ยง
เบี้ยเลี้ยงค่ะเบี้ยเลี้ยง
ผมนึกว่าเป็นภาษาอีสานเบี้ยเบี้ยง
เขาพิมพ์ผิดค่ะคุณมานพ
<laughs>
เบี้ยเลี้ยงนะคะมี
แล้วคุณมั่นใจได้ไง
<laughs> เบี้ยเลี้ยงมีไหมคะอาจารย์
ก็เด็กที่มาฝึกงานของผมตอนนี้นะฮะที่มีอยู่4ท่านผมจ่ายเบี้ยเลี้ยงกันคนละ100บาท
วันละ
วันละนะวันละ100บาท
วันละ100 บาท
ก็ข้าวที่ออฟฟิศเนี่ย มีหุงข้าวทำกับข้าวกันได้ข้างหลังออฟฟิศนะฮะ
อือหือก็อยู่เหมือน
มีน้ำกินฟรี แล้วก็วันอบรมสัมมนาเนี่ยเราก็เลี้ยงข้าว ด้วยเพราะว่าเราเลี้ยงข้าวลูกค้าเรา
ก็แล้วแต่อาจจะบอกงี้ดีกว่าว่าเรื่องของข้าวเนี่ย คุณสามารถใช้ครัวเราได้เราเหมือนอยู่กันเหมือนครอบครัวนะคะทำอาหารกินเองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถามว่าเลี้ยงข้าวไหมไม่ได้เลี้ยงข้าวเพราะเราให้ค่าเบี้ยเลี้ยงคุณอยู่แล้ว100
ครับ
บาทนั่นคือค่าข้าวของคุณแต่ว่าส่วนใหญ่อาจารย์มานพก็เลี้ยงข้าว
เออส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่อาจารย์มานพก็เลี้ยงข้าวแต่ว่าในเงื่อนไขคือไม่มีข้าวให้
เออ
ในเงื่อนไขคือไม่มีข้าวให้แต่บอกว่าส่วนใหญ่เลี้ยงข้าวพนักงาน
เออเพราะว่าลูกค้าของเราก็ซื้อขนมซื้ออะไรมากินก็กินกันด้วยกันนะฮะเราก็เน้นว่ามาส่งลูกค้าเอาของมาให้กินเมื่อไหร่ก็กินกันให้หมดในวันนั้นเลย
อือหือ
ดังนั้น <laughs> ลูกค้าของเราก็มีเยอะนะฮะเขาก็ซื้อของมาให้เรากินอยู่บ่อยๆเด็กฝึกงานของเราก็จะได้กินกันอยู่เยอะๆนะฮะดังนั้นวันอบรมสัมมนาก็จะมักจะมีกินข้าวอยู่เลี้ยงอยู่แล้วแล้วก็ตอนเย็นก็มักจะมีทำกับข้าวกินกันนะฮะคือด้วยเงื่อนไขก็คือคุณต้องหากินเองแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วผมก็มักจะไปซื้อกับข้าวมาหรือซื้อข้าวมากินร่วมกันโต๊ะตอนเย็นก็กินด้วยกันนะฮะเดี๋ยวนี้
เพราะว่าอยู่ที่บ้านเดียวกัน
ก็อยู่บ้านเดียวกันก็คือนั่งกินบนโต๊ะเดียวกันนะฮะตอนนี้ก็นั่งกินกันกี่คนเนี่ย
หก
7 คน
เจ็ด
7 คนนะฮะในออฟฟิศผมเนี่ยก็ ครอบครัวผมเนี่ยไม่ใช่7ครอบครัวผมได้4คนเด็กฝึกงานอีก4เป็น8ตกเย็นเนี่ยนั่งรวมกันกินข้าวนะฮะแต่ตอนเช้าก็ต่างคนต่างกิน
แปด แปด อ่าฮะ
กลางวันก็แล้วแต่บางครั้งเพราะต่างคนก็มีงานที่เวลาอาจจะไม่ตรงกันแต่ตอนเย็นก็กินข้าวด้วยกัน
อือหือ
อ่ะแล้วไงต่อฮะตอนนี้เรียนอยู่มสทอยากฝึกงานที่นี่จริงๆค่ะ เรื่องงาน
อ๋อ เบี้ยเลี้ยงค่ะก็
อ๋อเบี้ยเลี้ยงอ่ะ
เบี้ยเลี้ยงก็เริ่มต้นอยู่ที่100 บาท
อ่ะแล้วมันมีหลังจากไม่เริ่มต้นไหม
หลังจากนั้นหากเราเห็นว่าคุณพัฒนาตัวเองและสามารถทำงานได้นะคะเราก็จะเพิ่มเบี้ยเลี้ยงให้
อืม
นั่นหมายความว่าที่เราจะเพิ่มให้นี้หมายความว่า เราเห็นว่าคุณตั้งใจทำงานคุณทำงานไม่ผิดพลาดเพราะว่าพนักงานเราจะบอกงี้นักศึกษาฝึกงานเนี่ยมีหลายประเภทหลายหลายแบบนะคะ
อืมบางคนยังไม่พร้อมที่จะทำงาน
บางคนยังไม่พร้อมที่จะทำงานบางคนยังไม่พร้อมที่จะเรียนรู้มาเพื่อเล่นเพื่อให้วันแต่ละวันผ่านไป เฉยๆแล้วก็รอกลับบ้านอย่างนี้ก็คือเราไม่ให้เงิน
อืม
เอาพูดตรงๆเลยอย่างนี้คือเราไม่ให้เงินคือเราจะประเมินเองนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ก็คือยังไม่เคยมีค่ะการไม่ให้เงิน
อืมยังให้เงิน
ก็คือให้เงินอยู่นะคะแต่ว่าการที่จะไปเพิ่มเงินละจาก100เป็น150 บาทเป็นอะไรอย่างนี้เพื่อที่จะระยะยาวอย่างนี้นะคะอันนี้คือการประเมินแล้วว่าคุณเหมาะสมที่จะได้เงินเพิ่มหรือเปล่าคุณใส่ใจเรียนรู้งานคุณทำงานได้ไหม
อืม
นะคะประมาณนี้
อ่าครับ แล้วไงต่อฮะถ้าอยากมาฝึกงานที่นี่อ่ะก็ถูกต้องนะคุณเป็นนักบัญชีเนี่ย มันถูกต้องแล้วที่คุณเนี่ยอยากมาฝึกงานที่ Yellow การบัญชีเพราะว่าของเรา มีให้ความรู้ของคุณของเราเป็นแหล่งความรู้นะฮะ ก็คุณมาที่นี่คุณก็จะได้ทั้ง ทัศนคติที่เปลี่ยนแปลงไปวิธีการทำงานความรู้
อ่ะสุดท้ายค่ะเดี๋ยวจะเกินเวลา
อ่า
สุดท้ายแล้วเนี่ย รับไหมคะ
<laughs> ก็ต้องติดต่อมาบอกก่อนว่าเป็นยังไงนะคุณสมบัติคุณเป็นยังไงเรา ก็รับเรา แล้วเราคุยกันรู้เรื่องเข้าใจเงื่อนไขกันเราก็รับ
อ่าฮะค่ะ
แต่ถ้าเกิด ไม่เข้าเงื่อนไขก็ไม่รับเพราะตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเงื่อนไข คุณเป็นยังไงบ้างใช่ไหม
อ่าฮะค่ะ
ก็จะไงสรุปจบว่าไงฮะ ก็ลองเข้ามาคุยกัน
เข้ามาคุยกัน
ว่ามีทัศนคติในการทำงานที่ตรงกันหรือเปล่านะ
อือฮึ